สวัสดีครับผม Kakommz นะครับผมก็วันนี้จะพาทุกคนไปเติมลมยางรถยนต์กันนะครับในช่วง Kakommzlife Tips นะครับก็จะเป็นไงกันบ้างนะครับพาไปดูกันได้เลย ครับผมนี่ก็จะเป็นการเติมยางรถยนต์นะครับโดยเราจะมองที่ตามเลขค่านี้นะครับผมถ้าตามรถเก๋งทั่วไปนะครับก็อาจจะใช้แค่32นะครับก็พอแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวิธีการเติมยางรถยนต์เลยนะครับ เราก็หมุนเกลียวตามทวนเข็มนาฬิกาก่อนออกก่อนนะครับ ตามด้วยกดตรงหัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย ปล่อยครับ เรียบร้อยไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปข้างที่สองนะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปจนครบ4ล้อยางนะครับผม แล้วก็เมื่อเวลาใกล้จะเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีเสียงตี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 ขึ้นมานะครับ เนี่ยครับเสร็จแล้วก็ทำการปล่อยออกนะครับผม คราวนี้ก็ถือว่าเป็นการเติมลมล้อยางเสร็จสิ้น เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับผม <laughs> ครับผมก็หลังจากเติมลมยางรถยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับก็อันนี้ยังไม่กลับบ้านนะครับ <laughs> พอดีเดี๋ยวมาทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่าคราวนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการ ดูนะครับผม ลมยางรถยนต์ว่าเราควรจะดูตรงไหนนะครับเราก็สามารถ ดูตรงข้างคนขับ เบาะคนขับได้เลยนะครับผมว่าจะเขียนอยู่ตรงแถวๆประมาณนี้นะครับ ว่ายางเราจะควรเติมที่ลมเท่าไหร่นะครับอย่างของผมเนี่ย ล้อข้างหน้าควรเติมที่32ส่วนล้อข้างหลังควรเติมที่30นั่นเองครับ ส่วนถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเราควรจะต้องเติมลมยางตอนไหนนะครับเราก็อาจจะ ลองขับรถออกไปข้างนอกนะครับแล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดรู้สึกว่า ยางมันเริ่ม ไปไม่ค่อยได้แล้วอะไรเงี้ยครับก็สมควรจะมาเติมลมยางได้แล้วนะครับหรือว่าสักเดือนนึงหรือว่าเดือนครึ่งก็ไปตรวจเช็คลมยางแล้วก็ ไปเติมลมยางที่ปั๊มได้เลยนะครับผมก็ทำให้ ยืดอายุการใช้งานของยางรถยนต์ได้มากขึ้นนั่นเองครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับ Kakommzlife Tips คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย